ปลูกไม้ไว้เยอะๆ จะได้มี วัตถุดิบในการจัดสวน ความคิดนี้ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดครับ เดี๋ยวมาฟังกัน สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เจเลรีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่เล ขอใช้คำนี้ดีกว่า ขอแสดงความคิดเห็นที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ย้ำนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวคิดของเจเลรีแลคคนเดียว ไม่ได้อ้างถึงหรือกล่าวถึงบุคคลอื่นนะครับ มาวันนี้คอนเทนต์ของพี่เลก็คือการที่เราแอบคิด <laughs> ก็คือตัวพี่เลนี่แหละ คิดเองว่าการที่มีไม้ ดอกไม้ประดับที่บ้านเยอะๆเนี่ย มันจะส่งผลให้วันหนึ่งเวลาเราจัดสวนเนี่ย มันจะจัดสวนได้ง่าย แล้วก็มีวัตถุดิบในการเอามาตกแต่งประดับประดาบ้านได้ง่าย เจอมากับตัวแล้วครับ มันถูกแค่ครึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้พี่เลก็เลยอยากจะเอาแนวความคิดเนี่ย มาส่งต่อมาส่งมอบ หรือถือว่าหารือกันว่าเพื่อนๆ คนไหนที่คิดเหมือนกันไหมหรือคิดต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นแนะนำเจเลได้นะครับ มางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยว่าที่ถูกที่ต้องมันควรเป็นแบบไหน ถ้าพูดถึงสวนของบ้านในแต่ละคนเนี่ย พี่เลขอแยก เป็นแบบนี้ครับ ระหว่างบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่ นะครับ อยู่มาแต่ดั้งแต่เดิม ดังนั้นเรื่องการตกแต่งสวนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยาก เนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่หรือสวนมีอยู่แล้ว หรือ ถูกเขาเรียกว่าอะไรดี อำนาจการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่เรา อันนี้ประเด็นนี้ผม พี่เลจะไม่พูดนะ แต่จะมาพูดถึงบ้านที่เป็นของตัวเราเองนะครับ บ้านที่เป็นของตัวเราเองที่สามารถ มีอำนาจในการตัดสินใจได้ ทีนี้ยิ่งโดยเฉพาะบ้านซื้อใหม่บ้านที่มีพื้นที่ เอาง่ายๆเลยสตาร์ทเหมือนกันเลย หมายความว่าเช่นถ้าเราไปซื้อบ้านนะครับ ไปซื้อบ้านที่เป็น พื้นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบ้าน เป็นตัวบ้านนะเนาะมันก็จะมีพื้นที่เล็กน้อยนะสตาร์ทเหมือนกัน แนวคิดคนแรกเป็นเหมือนพี่เลก็คือเฮ้ยมีไม้เยอะๆไว้ก่อน ซื้อไม้มาตุนไว้เดี๋ยวแบบจะมาจัดตอนไหน ค่อยว่ากันสะสมไม้ไป มีเขาเรียกอะไรอ่ะชอบตัวไหนเยอะๆก็ขยายพันธุ์ อันนี้เป็นแบบพี่เลเลยนี่ครับปัญหามันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ คือในระหว่างที่เรา ซื้อต้นไม้มาแล้วก็ขยายพันธุ์ไปด้วยเนี่ย พื้นที่บ้านจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะ ลกๆหน่อย ก็จะวุ่นๆหน่อย ขยับจากจุดนั้นไปจุดนี้นะครับ ไม้กระแสตัวไหนมาก็ซื้อเก็บไว้ถ้าเป็นแบบพี่เลเนี่ย จะปวดหัวจะวุ่นวาย เนาะดังนั้นการจัดสวนในรูปแบบที่เก็บวัตถุดิบไว้เองเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็เอาแหละไม้เยอะอยากจะ คัด จัด สรรมุมไหนทำมุมไหนก็ลุย แต่ปัญหาคือในระหว่างที่ สวนยังไม่ลงตัวนี่สภาพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นบ้าน <laughs> แล้วก็เป็นโรงเรือนไปด้วยมันดูไม่จบไม่สิ้นไม่สะอาดตาอันนี้ในความคิดพี่เลนะประเด็นแรก แล้วประเด็นที่2ล่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่เลอยากมีแนวความคิดแบบไหน ซื้อบ้านมามีพื้นที่เปล่านะครับอันดับแรกเลยก็คงต้องวาดแบบก่อน เนาะวาดผังก่อนแล้วก็ถามใจตัวเองว่าชอบสวนอะไรชอบแบบไหนถ้าอย่างตอนนี้ยกตัวอย่างนะครับสวนยอดนิยมเลยตอนนี้ก็คือสวนอังกฤษนะครับมีต้นกุหลาบ มีไม้ตระกูลสนหรือการคุมโทนโดยใช้ไม้ที่มีสี นวลบลอนใช่ไหมสีเขียวนวลนวล แล้วก็เน้นเรื่องหิน เป็นสวนหินด้วยในกลุ่มนี้ อีกมุมหนึ่งอยากได้สวนป่าโอเคก็อาจจะมีในเรื่องของน้ำตกมีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กตามสเต็ป คือชอบอันไหนก็วางแผนแต่ละจุดแบบนั้นแล้วก็ ค่อยซื้อ ไม้แล้วก็วัตถุดิบ ตามแบบตามฟอร์มที่เราวาดแปลนถ้าแบบนี้ครับถ้าแบบนี้เราจะได้สวนที่ได้ดั่งใจ แล้วไม่ต้องมา <laughs> นี่ครับไม่ต้องมานั่งเก็บต้นไม้อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่รู้จบแต่ถ้าใครชอบแบบวิธีพี่เลก็ได้นะแต่บอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยนะครับไหนจะเครื่องปลูกไหนจะดินกระถางคืออะไรทุกอย่างเนี่ยถ้ามีการระบบจัดการที่ดีหรือแยกโซนมีโรงเรือนต่างหากหรือมีพื้นที่เพียงพอแบบแรกที่พี่เลเล่าไปก็ถือว่าตอบโจทย์นะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาอย่างที่พี่เลแนะนำเลยการที่คุณมีพื้นที่เปล่าอยู่แล้วแล้วก็ วางแผนดีๆ ซื้อต้นไม้หรือจัดแบบอีกแบบหนึ่งที่พี่เลชอบเนาะแล้วดูสะอาดด้วยก็คือ เขาเรียกอะไรดีเป็นไม้ประเภท ตะบองเพชรหรือแคคตัส เนี่ยคุมโทน แล้วก็มีหินคือเน้นโล่งนะครับดูโล่งๆดูสบายๆแบบนี้ก็ชอบเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าตอนนี้พี่เลไม่น่าจะทันแล้ว ก็เลยเอาไอเดียเนี้ยมาคุยกับเพื่อนๆดูเพื่อใครเพิ่งซื้อบ้านใหม่เพื่อใครยังไม่ได้จัดสวนลองเอาเทคนิคนี้ไปดูนะครับการที่มีไม้เยอะๆแล้วมองว่าเป็นข้อได้เปรียบในการจัดสวน ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป โอเค เพื่อนๆคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้ก็คอมเมนต์นะครับ พูดคุยทักทาย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กด Subscribe จเรรีแลค ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม